Witness my power. Witness my power.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะกลับมาพบผม kimojung นะครับ ก็วันนี้อยู่กับ การเปิดการ์ดครับ ตอนแรกว่าจะสะสมทีเดียวให้มันครบ พันห้าร้อย ruby นะ แล้วก็เปิดพร้อมกับโคอีเอสไปเลยนะเพราะขาดอยู่ พันห้าร้อย ruby ก็คือ หก ชุดนะ แต่พอดีตอนนี้การ์ดฟาร์มขาดมากฮะ โอ้โห มันตกน้อยมากเลยนะช่วงนี้เนี่ย ผมไม่มีการ์ดจะฟาร์มต่อนะฮะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดสามชุดไปเลยแล้วกัน นะครับแล้วก็รอบหน้าเราก็จัดอีกสามชุดพร้อมกล่องโคอีเอสนะ น่าจะวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยแหละ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าพฤหัสแพทไม่เยอะมากก็ลงให้วันพฤหัสนะฮะ ก็รวบรวม ความกล้านะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันนะฮะ ไปดูกันครับ ขอลิปโป้หรือแทโอนะหงอคงเอสผมเต็มแล้วนะครับ ไปดูกันครับ ใจเต้นตึกๆนะช่วงนี้สถิติดีนะ หวังว่ายังคงดีอยู่นะครับ โอ้มาเยอะเสียงสั่น มาเยอะเชียว ไม่แสงฮะล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ย แสงอีกแล้ว ขอ โอ้ช็อกครับ แสงอีกแล้วแต่เป็นตัวนี้ครับ เฮ้ย ไม่ได้โลภนะ แต่นี่คือตัวที่ทำเลเวล สี่สิบสี่ แล้วอะนะฮะ แล้วสองคลิปติดเลยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสได้อีกนะครับ เราต้องมีความเชื่อนะ โห แพ็คเดียวได้เลยนะ ทำบุญกับลิงหรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้นะฮะ มาบ่อยเหลือเกิน <laughs> เออ แต่ดวงดีนะ ช่วงนี้แสงรัวๆนะ แสงทุกคลิป สังเกตว่าไม่ได้เยอะด้วยนะ ไม่แสงจ้ะ ไม่แสงจ้ะ วิกตอเรียสี่สิบแล้วจ้ะ แรคคูน แพ็คสุดท้ายฮะ โอ้ มันก็โอกาสมาอาจจะยากหน่อยนะ ถ้าจะมาอีกตัวเนี่ย ก็ขอเป็นเอสหรือแทโอ เอ้ย ไม่ใช่ แทโอหรือลิปโป้ อุ้ย ชิบหายแล้ว พังปาก โอ้ สองใบฮะ ต้องมีความเชื่อครับ เราต้องมีความเชื่อครับ ลีโอครับ โอ้ อ่าเอสปาด้าก็สี่สิบแล้ว ก็จบไปสำหรับคลิปสั้นๆคลิปนี้นะ ภูมิใจดวงตัวเองเหลือเกินแสงมาอีกแล้วแต่ นะ ใครที่ ไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของผมในตอนนี้ กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เปิดการ์ดเลยนะครับ แล้วจะเข้าใจครับว่าทำไมผมไม่ดีใจเท่าไหร่เลย นะฮะ อารมณ์สีเทามากฮะตอนนี้ โอเคฮะ แล้วก็ใครชอบนะ ใครรู้สึกยังไงนะ แต่อย่า spoil นะ คอมเมนต์ไว้นะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ได้นะครับ แล้วเจอ kimojung คลิปหน้าหวังว่าแสงจะมาอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ